ขบวนแห่จะพร้อมจะตั้งต้นจะได้รอรับ เจ้าภาพจากนครนายก กรุงเทพฯ รอรับหลวงพ่อพระครู ก็รอได้เนอะ ถ้าเปิ้นมาถึงแล้วก็แห่ตุ้ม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  ต่างๆ มาร่วมด้วยช่วยกันแห่หลายๆ รอบเลยเนอะ ไหนๆ เฮาก็แต่งตัวงามมาแล้ว แต่งตัวหล่อมาแล้ว เพื่อจะได้แห่ผู้ไหนทอดถวาย ในบรรพกาลบรรพอดีตต่างๆ ที่ได้ก่อร่างแป๋งเมืองรักษาดินแดนแผ่นดินต่างๆ ไว้ ก็เพื่ออุทิศถวายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้
สวัสดีครับ Mik_Thongraya นะครับผม วันนี้มิกมาถ่ายงานพรีเซนเตอร์ของเบลซิเกิร์ตนะครับ เวลามิกทำงานเนี่ยมิกก็จะถ่ายยาวๆแบบต่อเนื่องไม่พักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมิกก็จะทานข้าวไม่ตรงเวลานะครับผม แล้วมิกก็จะมีอาการเป็นกรดไหลย้อนบ่อยนะครับผม แต่โชคดีมากเลยครับที่มิกมีเบลซิดเกิร์ตนะครับผม ช่วยมิกได้เยอะมากเลยนะครับ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อนเหมือนมิกนะครับผม ต้องมีเบลซิดเกิร์ตติดตัวไว้ตลอดนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และร้านขายยาทั่วไปนะครับ